มาชมมะนาวครับ แตกยอดใหม่ครับ หลังจากรักษาโรคแคงเกอร์ ซึ่งโรคแคงเกอร์จะเป็นใบแบบนี้ครับ ใบมี เชื้อรา นี่ครับ สีน้ำตาลวงวงนี้ เรียกว่าโรคแคงเกอร์ ชอบเกิดกับมะนาวครับ แต่ได้ฉีด น้ำหมัก คือน้ำปูน น้ำปูนแดง มาช่วยไว้สองครั้งก็ เริ่มแตกยอดใหม่แล้วครับ แตกแตกใบใหม่ ใบหงิกๆอย่างนี้ก็เอาออกไปครับ ไม่สมบูรณ์ อาจจะมี พวกเชื้อราหรือเพลี้ยต่างๆ นี่ครับก็จะเริ่มแตก ใบสูงครับ ยอดสูงเท่าหัวแล้วครับ โรค ระบาด เยอะครับ ต้องฉีด น้ำหมักหรือ น้ำหมักที่เราทำเองจากน้ำปูนแดง มากำจัด พวกโรคแคงเกอร์ให้หมดไป ปลูกไว้สองสามต้นครับมะนาว อ้าวเริ่มออกดอกแล้วครับ นี่ครับเริ่มออกดอกแล้วแหละ มองไม่เห็นเพิ่งเห็นครับ ต่อไปเขา ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ตอนนี้ยังเอา ถึงออกดอกก็จะเอาไว้ไม่ได้มากครับ เดี๋ยวต้นจะโทรมได้ เอาไว้ดูได้แต่ กิ่งยังเล็กมากครับอาจจะเอาไว้ดูสักแค่ผลเดียวครับสักลูกเดียวพอ โรคแคงเกอร์นี่ ถ้าระบาด เราไม่จัดการ มะนาวอาจทรุดโทรมและ ไม่แตกยอด ถึงมีลูก มีดอก ลูกก็ไม่โตครับ นี่ครับเริ่มแตกตาเป็นดอก ใหม่แล้วครับ ปลูกแซมๆไว้ในสวนครับ ไม่ต้องปลูกเยอะช่วงนี้มะนาวก็แพงนะครับลูกหนึ่งห้าหกบาทเมื่อก่อน ไม่ถึงบาทครับลูกใหญ่ๆช่วงนี้จะเริ่มแพงแพงมาเป็นเดือนแล้วครับ ขาดการดูแลใส่ปุ๋ยนะครับมะนาวเพราะเราส่วนใหญ่จะเน้นพืช ขายทุกวันครับเช่นกะเพราเนี่ยเราเน้นพืชนี้ อันนี้เขาก็ขึ้นเอง ปล่อยตามเรื่องตามราวครับมีแก่บ้างอะไรบ้างยังไม่ได้ ว่าจะ พรวนดินเอาใหม่ครับรื้อทิ้ง ปลูกทิ้งๆไว้ครับมะนาว ต้นนี้ก็อีกต้นครับ ออกดอกเยอะ แต่เอาไว้ไม่ได้ครับ เพราะต้นยังเล็กมาก ต่อสู้กับโรคแคงเกอร์ เริ่มจะออกดอก ถ้าออกผลก็ปิดทิ้งนะครับ ต้นเล็กแค่นี้ไม่ไหวครับ ต้องให้เขาสร้างกิ่งใหม่ เกือบตายครับ เพราะที่ไม่ได้ดูแล ปลูกนู่นต้นนี่ต้น ปลูกใน สวนกะเพรา นี่ครับสวนกะเพราเพิ่งเด็ดยอดไป ก็กำลังงามนะครับ แต่เสียอย่างครับหน้าหนาวมานี่ เขาชอบออกดอก แต่ก็ยังงามครับ ธรรมชาติครับ ไอ้ที่แก่ก็แก่ไป อันนี้ปลูกข้ามปี เก็บขายหลายพันแล้วครับ เฉพาะ แปลงเล็กๆนี้เราปลูกทยอยครับ กว้างไม่เกินวา เอ้ยไม่เกินสองวานะครับ ตรงนี้ปลูกเป็นแว่นๆ ทรุดโทรมแต่เขาก็ยังออกใหม่ๆบ้างๆก็เลยยัง ไม่อยากจะถาง แต่ต้องถางครับ เพราะปล่อยไว้ที่ไม่คุ้มค่า ถ้าถางไปแล้ว พรวนดิน เขาจะขึ้นมาเองครับ เพราะ เมล็ดพวกนี้ได้หล่น รอไว้แล้วครับ ที่พื้นดิน แค่เราพรวนดิน เขาก็จะขึ้นมา ฉีดน้ำรดน้ำทุกวัน คุมฟาง คุมวัชพืช หญ้าแห้ง ก็ขึ้นเองได้ครับ ครับ ก็ฝากคลิป การดูแลต้นมะนาว ซึ่ง ก็ไม่ค่อยดูแลเท่าที่ควร งานเยอะ มีงานอื่นทำด้วยก็เลย ไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรครับ เข้ามาบางครั้ง บางอย่างก็ทรุดโทรมแทบรักษาไม่ไหวครับ แมลงหรือเพลี้ยพวกนี้สามวันเท่านั้นครับ ถ้าเขาเริ่มกิน เขาเริ่มเจาะกินน้ำเลี้ยง เจาะใบ เราจะไม่รู้อาการครับ ต่อเมื่อไร ใบ ทำให้เห็นอาการ เช่นใบจุดใบด่าง เราก็จะ ทำไม่ทันแล้วครับ ต้นไม้บางอย่างจะถูก อันนี้ก็มีหนอนนะครับ นี่ครับ มีหนอน ต้องฉีดน้ำหมักต่ออีกแล้วครับ ไม่งั้นยอดจะไม่เหลือ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมการดูแลต้นมะนาว เพื่อออกดอกออกผลต่อไป สวัสดีครับ